สวัสดีครับผม สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาดูครับวันนี้ทำอะไรกันกินครับ ทำอะไรกินเลยคะคนสวย
อืม
คนสวยอยู่ในกลางดงข้าว เฮ้ยเราเนี่ยเฮ้ย งามแท้
ไม่หยอก
เป็นนักกินกับสวยเลยพี่น้อง อันนี้คือครัวนะครับ ครัวเคลื่อนที่ของเรานะฮะ ครัวเคลื่อนที่พี่น้อง
หกแน่จักหน่อยเด้อค่ะ
ทำอะไรกินอ่ะ
นี่ ต้มยำข้าวต้มยำป่านิ่น
ต้มยำปลานิลพี่น้องต้มยำปลานิล เมื่อเช้าไปซื้อปลานิลมาที่ตลาดเนาะ โลละ90 บาทผมได้พี่น้องแพงหรือเสียงนะ
ธรรมดา
มา นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละครับ เฮ้ยนี่แหละครับ น่าจะประมาณ กลางเดือนธันวามั้งประมาณนั้นนะพี่น้องน่าจะจบฤดูกาล นะช่วงนี้ก็เกี่ยวกันไปก่อนเอียงมัน
อ๋อผมคือทานไหนบ่ขาด มันทานบ่ขาด
โอ้โห สุดยอดไปเลยน่ากินมาก ฝีมือ
ผมคือทานนี่เฮาบ่ขาด
ใครบอกว่า เมียผมทำกับข้าวไม่เป็นนี่ไง คลิปนี้ตอบโจทย์นะครับ คลิปนี้ตอบโจทย์ไปเลยนะครับผมพี่น้อง เนี่ยผมทำเป็นทุกอย่างนะครับผมเพราะว่า
หมอกันหน่อยค่ะ โอ้เฮียเฮีย
<laughs> เพราะว่าอย่าง เพราะว่าแม่ผมทำเป็นไง เก่งนะนี่คนนี้เก่งนะนี่ ให้ยาวแม่เถอะพี่น้องเอ้ย อ้าว ยังเมนูที่สองยังไม่เริ่มนะครับ เพราะว่าเมนูแรกยังไม่เสร็จ
เกลือนิด
อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับที่รัก
ๆปรุงรสค่ะ
โอ้คือปวดแท้ ว้าว คนยังหิวเขาอ่านแกงแม่นแกงปลาหรือแกงเห็ดครับ
อ๋อ เห็นมันอยู่ข้างบน
บอก เป็นว่าแกงปลาหรือแกงเห็ด โอเคครับผม ทำอะไรต่อเมนูที่สองตอบไปแล้ว
ตำถั่ว ตำถั่วค่ะ
เอ้าทำไมต้องตำถั่วที่ถั่วแดนเหรอ
ให้ตำ
สิไผ่
ไปตำก็ได้ดิ
เอาลองมันกันดู โอเคครับผม อ้าวขั้นตอนที่ไหนครับนี่ขั้นตอนที่ไหนครับ ขั้นตอนที่ท้ายป่ะ
สุดๆแล้วค่ะ
ท้ายสุดเลยครับผม
ใส่ใบยังก่อน
ใบมะกรูด
หัวแล้ว
โอ้โหโมเมนต์ ใบมะกรูดใส่ได้แรงเนาะ
จังไรกัน
มึงที่ไหนพี่น้องเอ้ย กลางป่ากลางดงพี่น้องโอ้ยชีวิต มันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะ ฮะ พอแล้วใช่ไหม พี่น้อง สุดยอดต้มยำปลานิลมา ต้มยำปลาทับทิมได้ไหม
ได้
มันคือตัวใหญ่
แล้วอีตักโชว์ชิมโชว์
ตักซิมโซโอ้ย โอเค โอ้ โหโห น่าทานมาก เห็ดฟางแก่มากเลยเห็ดฟาง
เออมันบ่มี
เห็ดฟางแถวข้างเพียงอะไร
หาได้แค่นี้จ้ะ โอ้ยกลิ่นหอมของอัน ใบอันนั้นไหม
ใบมะกรูดป่ะ
ใบกะเพราไหม
อ๋อ ก็ใส่ใบกะเพราด้วยไงไปปลายใช่ไหมล่ะใส่ใบกะเพราด้วย
ใช่ น่ากินไหมคะ หิวเขาเลยหอมถึงทางนู้นไหม
นะ
เดี๋ยวขอชิมกันเด้อ เออ
หัวเอาแมวอ่ะ เป็นยังไง
ปาด
สุดยอดปะ
ผู้ใดเพศเสียบแล้ว
เอา จ่องอยู่คอกับเป็นคน
แปลว่าเสียกับชิมทีหลัง
ไหนลองดูดิ
เดี๋ยวให้ชิม เป็นไงบ้าง
ละมุนนุ่มลิ้นไปหมดเลย
ลองมา สดหอนเนาะ อย่าบอกใครรวดเสียพี่ดี
อร่อยมาก
เลิศเลิศ
ละมุนนุ่มลิ้นไปหมดเลย
<laughs>
ละมุนกับนุ่มลิ้นไปหมดเลยนะ <laughs> เอาเลยเอาเลย โอเคครับผมเราไปนะแล้วอีกทำภาพอีกอย่างนึงก็ไปทานกันนะโอเคนะ เจ้าหน้าเป็นกันเยอะ ตอนมาครับแล้วครับนี่น้อง ปปูเลยลุยขึ้นมากินข้าวนะครับโอเคครับผม มาครับพี่น้อง มาชมเชฟระดับภัตตาคารนะครับ
เยี่ย <laughs> วันนี้โชว์ฝีมืออัน
ระดับภัตตาคารหรือว่าระดับอาคาร
<laughs> วันนี้โชว์ฝีมือตำบักทั่วได้ป่ะนี่พี่น้อง
ตำบักโถตำบักโถตำบักถั่วพี่น้อง
เดี๋ยวตำบักทั่วแล้วเราก็สิพาไปชมบรรยากาศตอนกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะคุณปู่ก็มานะคะ วันนี้
คุณปูได้ด้วยกันมากนะพี่น้อง
จ้า
ตำบักถั่วที่อร่อยนะครับผมต้องใส่อันนี้นะครับต้องใส่ผงชูรสนะครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือผงชูรส เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ลงจากครับโดยเกียวนะพี่น้องเนาะ ก็ทำกับข้าวกินแล้วก็พักผ่อนบัดผู้หนึ่งลงผู้หนึ่งก็นอนได้พี่น้องลงก็นอนเลย
แม่นค่ะ
นอนพักเลย
เมื่อคืนก็ฮอดตีใดตีสอง
ตีสอง
สู้ๆพี่น้องสู้ๆ
อยู่ต่อไปครับผม จนกว่าสิ
ไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนนะคะ
ได้ค่างวดรถครับ บ่ออกกับไรครับบ่ขอออกกับไรครับพี่น้องให้มันได้ค่างวดรถกับพอ
ได้ค่างวดรถแต่ละปีก็ภูมิใจหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผม
จะแม่นมาใช้ชีวิตอยู่กลางดงกลางนาแต่ว่ามันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเดะ
ได้อรรถรสอีกแบบนึงครับเป็นอรรถรสแบบว่านะ จะ บุกฝ่าตะลุยไปอะไรเงี้ย
แม่นค่ะมันอาจจะบ่เลิศหรูคือเรานอนอยู่บ้านนอนกินอยู่บ้านซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็ได้แบบว่ากำไรชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเราก็ได้มา
ได้มารู้จักคนได้มารู้จัก
แบบว่า
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม
แม่น ได้มารู้จักการใช้ชีวิตอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา
ได้มาออกแคมป์ได้มาเข้าค่ายลูกเสือ
แม่นพี่น้องคล้ายๆแบบว่าเราไปหาอั่นเข้าค่ายคือเราไปออกแคมป์ไปเที่ยวจั่งซี้แหมพี่น้องค่ำไสนอนหั้นจั่งซี้แหมค่ะ อิหยังบัดอิหยังบัด <laughs> ตกใจหมด
นั่งเสียบเนาะเขาจะไปเสียบเนาะ
เอาชิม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 พูนคุณปู่กับคุณต้อมกำลังมา โอ้บ่เห็นมืดมืดมืด
เอ้าขึ้นเหมือน
ว้าว แซ่บไหมแนนบ่เห็น อิหยังบัด บ่แซ่บ บ่
เสียบแล้วเนาะ
เอาใส่จานใส่จาน
ยอด เอาไปมาไม่กินของกันบัดนี้ได้บัด
ตอนนี้เป็นเขยใหญ่ครับนะคะเป็นไอ้สามีของพี่หญิงกำลังขับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนกันกินข้าวเดี๋ยวเรากินแล้วก็สิว่าไปขึ้นข้าวก็จั่งให้พี่นั่นลงมากินข้าวเนาะค่ะ
เผ็ด
ไหนเนาะ ว้าวตำบักถั่วพี่น้อง
ตำบักโถตำบักโถ
ตำถั่วปีย่างดีแม่เอามาให้ ตำถั่วทอดเนื้อแล้วก็ต้มปลานิ่ลนะคะไปพี่น้อง
โอเคครับผม ไปกินข้าวกันครับ
ไป เจอกันตอนกินข้าวนะคะ มากินข้าวพี่น้องโอ้ความ มากินข้าวค่ะ
คุณต้อมรุยนะครับเราคุณปู่ครับคุณต้อมรุยคุณปู่ผม
อย่าติงแห้งอย่าติงแห้ง สวัสดีครับสวัสดีครับมาพี่น้องกินของกันพี่น้อง
ปู่ก็มาจ้า
ครับผม
กินของกันกินของกันครับ
ทุกงานได้หรือคุณปู่ไปทุกงาน
แซ่บแซ่บ
<laughs> ได้หนาตัวโยงเลย
มาพี่น้อง
หาครับกับเขาไปเรามึงกับเขา
อ๋อมันก็แค่มันจะเหี่ยวจ้ะ
เฮ้ยเห็นสิแล้วอาหารป่าของป่าแล้วกินเขา เขาข่ายลูกเสือเนาะเราเดิม
เหมือนเขาขายลูกเสือ
ตั้งแคมป์
หนังที่จังจี้หน่อยเนาะ
โอเคครับผม
โอ้ยผมธรรมดาธรรมดา
ซิมเขาตรงนี้เสียว่าเพิ่นเฮ็ดเองนะ เจียเย้าเฮ็ดเองแน่
เปิดมึงยูทูบอยู่
ฮะ เปิดวันนี้ดู ไปหูดีกันแท้ คุณต้อมนิรุยกำลังทำสิ่งที่ควรจะทำนะครับ
ถึงมาเลยไง
เจ้าที่เจ้าทางมันก็อยากกินน้ำนะพี่น้องเนาะเขามากินข้าวต่างที่ต่างถิ่นเนาะ
มันอย่างมา เขาไปได้อ่อนถ้าเขามาเนาะ
เรามากินข้าวต่างที่ต่างถิ่นเจ้าที่เจ้าทางอ่ะเพิ่นก็อยากกินน้ำเนาะก็ต้องให้เพิ่นน้ำพี่น้อง เสียสันปันส่วนนะครับเนาะ ปั่นข้าวไปเพิ่นกินน้ำพี่น้อง อยากกินไก่ ไปแล้ว มาครับมาพี่น้องมาครับมา รับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับผม เช้า9 โมงหรือ4 โมงก็ไปจาก
เด้ออย่าสูนแห้งเด้อ
โอเคครับผมมาพี่น้องกินข้าวกันครับ
เขาให้ไทยคู่มือเขายูทูบเข้ามาใหม่เด้เขาให้ไทยชั่วโมงนึงขึ้นไป
ฮะ
นั่นว่า
โอ้ยได้ชั่วโมงหนึ่งกัน
กดมาใหม่
ห่วย
ไทยหนุนนะ
กดมาใหม่กันว่าได้เฉพาะจะว่างคนมาเบิง้
โอ ยืนในทางสิชั่วโมงหนึ่งสิ
งาน
มูกินอิ่มหมดละ
ไม่ได้กินแล้วเขา
แค่สั่นเนี่ยหมอถามมัน
ไอ้มูกินอิ่มหมดละ
เออ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้ย ที่ไหนวะ
เฮ้ยใส่ลองมาดูสู้ๆนะสู้ๆนะครับ
โอ้แสบแสบแสบ
คุณได้เยอะป่ะเห็น
แม่น
กินแล้วบ้างขึ้นมาเสียบ
สดเดียวมันสดน้ำเดียว
โอ้ได้แล้ว
โอ้ย
ก็อยากจะล้างมือแล้ว
สดน้ำแล้ว คือถามแล้วว่าปรุงจักเทีย
กูหากินยากเด้อฝีมือของกูได้นี่
มวยเป็นไปได้ยาก
ถ้าบ่ออกกันนอกพื้นที่บ่ได้กินง่ายๆเด้
บ่ได้กินบ่ได้กินนะเนี่ย
บ่ได้กินง่ายเด้
บ่ได้กินได้แท้ครับผม
อ๋ออยู่บ้านก็เป็นฝีมือแม่ตอมเนาะ
คือบ่เกี่ยวเขาจัก3 เดือนนี่เนาะ
จะโดนร้ายหน่อย เมื่อก่อนเนี่ยโดนร้าย
เขาไหมเขาไหมเขาไหม
เนี่ย
เขาไหมพี่น้องเขาไหม
เขาไม่พี่น้อง
เขาไหมหอมไหมเขา
เขาไหมพี่น้อง
ข้าวใหม่ค่ะข้าวใหม่ข้าวใหม่
ปีนี้นะครับ เขาไม่เบิ้ลป่ามันเด้เขาไม่ซื้อ
ให้นะให้เขาเกี่ยวออกกัน ถ้าไม่เกี่ยวเขาไข่นะ
อันนี้โอ้สีมากินแล้ว
สามสอบมันทั้งแบบกันนะ
สีมากินแล้ว
เนาะ
ข้าวเหนียวอ๋อ
หอมไหมเนี่ย
ได้กินข้าวไม่แล้วเลยพี่น้องปีนี้ ขนาดข้าวเหนียววันนี้เกี๊ยวนี่พี่น้องเกี๊ยวจะทางรถเกี๊ยวไปเนาะ
เนี่ย
นี่แหละพี่น้องเลยสอบสองสอบสามสอบ
จางปะ
สองควางไปสามสอบ
สีมากิน อ้าวข้าวเหนียวไหม โอ้เสียบเนาะคือผู้ทายก็คืนไรเอือกอยู่เนาะ
ไปฝากมากเลยทายมันโดน
เป็นยัง
เพิ่มลงเลย
เนี่ยเสียบบ่ไง
แบบ
เสียบอยู่ เราเสียบอยู่พี่น้อง
กดออกมาไหม
คนลงไม่ตาย โอ้ทรมานกันพอดเด้อ ขากันเลยสร้างที่นั่นโอ้ย เอาไหมเอาไหมดู โอ้
คือหนูกัก
ลูกสาวเจ้าแล้ว
ก็หนูกี่กัก กินอ่างมูนะ
โอเคพี่น้อง
เดี๋ยวเปล่า
เฮ้ย อะไร
เพิ่นมาท่านเห็นอรรถรสในการกินอยู่
บ่
แต่เพิ่นเห็นแล้วแล้วโดนกัน
อันมันสีสำคัญนี่อดได้เลยกินนี่ใช่ไหมอดได้เลยกินเนี่ยมันสีคอมเมนต์นะมันสีคอมเมนต์นะฮะ ตำหมกทั่วแซ่บๆแล้วครับผมจากเชฟโอ๊ต สุดยอด
ผู้ไทยน้ำลายเหี่ยแล้ว
ไม่ได้กินดอกมันนี่คอย
เขียวแห้งว่ามีแล้วมันเหี่ยออกมา อย่างแหบไปอย่างมาแล้ว
โอเคพี่น้องโอเคพี่น้องโอเคแล้ววันผมจะไปกินข้าวแล้ว
เป็นกันเนาะ
โอเคครับพี่น้องกินข้าวกันครับหิวข้าวแล้วนี่คือกินได้ก็โดนอะไรดิ
เขาเจ้าตอน โมเมนต์4 โมงหรอปะ
ประมาณ4 โมงโอเคครับผม
หลายจังแซ่บ สองหลายมาแซ่บ
ถ้าว่าคนที่กินข้าว จะตัดคลิปตัดไป
อายุนะ
เอา
อ่ะ
แล้วคุยกันไหม
แต่เกิน <laughs> โอเคครับโอเค
เอา
ไม่ได้ดีใจค่ะ